เลย
สเนลอันนี้ของเล่นยูอี้ค่ะ
เจ้านี้จะไปไหนอะ
สเนลจะไปไหนเห็นไหมสเนลเดินโอ้สเนลหายนี่ไงสเนลเดินเห็นไหมสเนลจะไปไหนถามสเนลสิ
ดูตัวนิว
ก็เดี๋ยวถ่ายก่อนเอา ก็เดี๋ยวยังถ่ายไง ถ่ายไง
ดูตัวนิว
ก็ต้องถ่ายก่อนดิ
ตัวนิว
สเนลสเนล ยูอี้ครับ ยูอี้คุยกับสเนลสินะแอมจะถ่ายแล้วไหนสเนลไปไหนละเบบี้นั่งลงดิสเนลเนี่ยเห็นไหม
อย่าสิ
เนี่ยเห็นไหมสเนลจะไปไหน จ๋ามาจะจริง
ตัวดู
เอ้ยเดี๋ยวดิ
ตัวนิวดูตัวนิว
ก็ถ่ายรูปเบบี้ก่อนเบบี้ก็นั่งลงดินะจะเอาสเนลดูใกล้ๆอ่ะ อันนี้เสื้ออ้อครับ เมื่อกี้ฉี่เปียกทั้งตัวเลยก็เลยต้องถอดแล้วแต่กางเกงอะแดะ แต่กางเกงในโอ้โหดูแก้มมันแดงนะแก้มมันแดงนะ หอมแก้มมันนะ จุ๊บ
ตัวนิว
โอ้ยจะเนลอ่ะน่าจะเนลเห็นไหมเห็นหรือยัง
ตัวนิวดูตัวนิว
นั่นไง นั่นไงจะนอยอ่ะเออจะนอยว่ะจะเนลอ่ะ
ตัวนิว
เออบอกป้าป้าดิ นางแบบเสาแองหล่นผ่านไปแล้ว
เอาโรลลิ่งโรลลิ่ง
rolling rolling rolling
หมุนหมุน
หมุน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 
บะ
วะ
จุ๊บ จุ๊บเหรอ
บ๊ายบายสนาว บาย